สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับเกมชื่อว่า กล่องกับชิ้นส่วนที่หายไปนะครับผมก็ ซื้อมาสักพักแล้วครับเกมนี้ก็ มาลองกันดู <laughs> มาลองดูกันดีกว่าครับว่า ผมจะแกะกล่องได้หรือเปล่า <laughs> ไปลองกันเลยดีกว่า จริงๆแล้วเกมแนวประเภทนี้ผมไม่เคยเล่นเลยนะ เกมพวกแงะกล่องอะไรพวกเนี้ย puzzle แบบ แกะกล่องทั้งหลายครับผม ก็เลยอาจจะแบบ คนไหนที่เคยเล่นอาจจะดูขัดหูขัดตา เอาอะไรมา เปิด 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 ต้องเปิดแน่นอน เปิดใช่เอา tutorial ก่อนเลยนะฮะดีดี มีสอนก็ดี เปิดเอง อันนี้กุญแจนะครับ แล้วก็ เช็คของที่เก็บได้ เอาละเป็นปัญหาทีนี้ น่าจะ ไม่ง่ายนะครับผม ต้องการให้เรานะครับมาช่วย ไขกล่องทั้งหลายนะครับผมมีบางอย่างเนี่ยที่ มีความสำคัญมากครับ ก็ อาจจะ เป็นสิ่งที่ง่ายสำหรับเรา แต่ก็มีรางวัลให้เรานะครับผมก็ หวังว่าเราจะทำสำเร็จนะ กุญแจที่ส่งให้มาเนี่ยจากจดหมายเนี่ย ก็อาจจะช่วยให้ เราไปถึงขั้นตอนสุดท้ายของงานได้นะฮะ แค่นี้ คลิกขวาก็คือเป็นการออกนะครับผมแล้วก็ หมุนหมุนหมุนนี่ อันนี้ครับต้องแก้ปริศนานะฮะ ดึงโอเค อันนี้กันทีละอย่าง โอเค ประกบ นึกว่ามันใส่เข้าไปแล้วมันจะขัดนะครับหมอไม่ขัดโอเคได้ หมุนหมุนหมุนเองไหมหมุนเองโอเค อันนี้ต้องใส่เองได้ไหมหน้ากาก ใส่เถอะ อยากรู้ <laughs> เฮ้ยหยิบแล้วมัน ปิดห้อง โดนขังครับผม ไปแล้ว อันนี้คือจบเลยใช่ไหมสอนจบแล้ว พอโต๊ะไปแล้วครับ เริ่มได้แน่นอน หมุนเองหมุนคือให้เรา สำรวจเองแล้วครับตอนนี้ สำรวจจุดอื่นก่อนอันนี้คืออะไร โทเค็นนะครับผม เอ้า ต้องหาที่ใส่โทเค็นอีกโอ้โหชีวิต คิดผิดคิดถูกเนี่ยเข้ามาดูตรงนี้เนี่ย หมุนได้ไหมหมุนได้ อ้าวยัดลงไป ยัดโทเค็นลงไปไม่ได้ครับ อ้าว หมุนต่อไม่ได้แล้วด้วย ออกก่อนเลย งั้นนี่อันนี้อาจจะเป็นใช่อาจจะใช่ ดึงลงมา นี่เปล่า ใส่เข้าไปเอาไม่ได้ ได้ไหมอ่ะไม่ได้ใส่ไม่เอาแล้วเอาแล้ว มาถึงก็เจอปริศนาแล้วจ้า เดี๋ยวว่าเราต้องมาเล่นด่านอื่นก่อน นี่เอาโทเค็นยัด อินิเทียม ห้องแรกนะครับผม นับเป็นห้องเนี้ยปะ แล้ว ทั้งนาฬิกาทั้ง หุ่น ไปโซนทำไมเนี่ย ละครับงั้น มาเห็นกล่องเล็กอ่ะงั้นลุยกล่องเล็กก่อนเลยแล้วกันดังนั้น โอ้ยจะใช้เวลากี่นาทีเนี่ย มีทั้งหมดน่าจะ3 puzzle นะครับผม อันนี้ทำอะไรได้บ้างหมุน คนไม่เคยเล่นจะรอดไหมเนี่ย หมุน จะให้ตรงก็ไม่ใช่นะเอ้าเอาแล้ว งั้นปล่อยก่อนอันนี้ล่ะ น่าจะง่ายกว่าเมื่อกี้หรือเปล่า หมุนได้นะ โอเคยังง่ายกว่าหน่อย โอเค อย่างน้อยได้ไปต่อนะ ปึ๊บ เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งดีใจเย็น โอเค กุญแจครับผม ได้แล้วหนึ่งอย่าง นี่ มันต้องเป็นขั้นตอนครับผมหมุนลืมไปครับว่าต้องหมุนเอง เปิด Mechanic Disc นะครับใช้ใน ฝั่งไหนเอ่ยมันไม่น่าจะใช่ฝั่งนี้นะจานนี้ เดี๋ยวก่อนนะ หมายให้เราโยนให้พอดีเหรอแงบอ้าวไม่ใช่ มันจะเจอไหม ไม่ใช่นะ ข้างบนนี้เปล่า เอาหมุนได้ หมุนหมุนหมุนอ๋อ โอเค งั้นอันนี้วางไม่ได้นะครับผม ใส่อันนี้ ไม่ใช่ เป็นเกมที่ต้อง สำหรับผมก็คือต้องมีความมั่วพอสมควร แต่อันนี้นี่สิ อันนี้คือพังเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ที่ลูกโลกมันหมุน คุณละเริ่มคุณละ ผมต้องมาจับจุดใช่ไหมว่าอันนี้มันมีวงกลมอันหนึ่ง ก่อนนะ อ้าวลืม เอาละอันนี้งงแล้วครับผมอันนี้ผมงงเองละ คือในรูปลูกโลกนะครับเนี่ยที่มันหมุนอยู่เนี่ยมันจะมีไอ้วงกลมนี่อย่างเงี้ย หนึ่ง หนึ่งสอง จับจุดยังไงวะเนี่ยมองโอ้ยหาไม่เห็น ไอ้ตรงเนี้ยเมื่อกี้มีสาม จับจุดยังไงดี เอาข้างบนนี้เล่นได้ด้วยเหรอ ใส่ได้ไหมไม่ได้ อันนี้เหมือนกับ ลักษณะข้างล่างนะ อันนี้เข้าไม่ได้แล้วนะฮะเฮ้ยอันนี้ ทำไมยังเข้าได้อยู่อะ ยังไม่จบเหรอ เอาละ งงเลยทีนี้ วันนี้จะผ่านหรือเปล่า มันไม่มีอะไรที่ผมว่ามันสำหรับผมมันจะใบ้ผมได้เลย เอากุญแจคืนก่อนได้ไหม คือผมว่าต้องแกะไอ้กล่องนี้ให้ได้อะแล้วเดี๋ยวมันจะมี ของไปต่อกับไอ้อันนู้นแน่เลยไอ้กล่องเล็ก มันต้องอันไหนก่อนนะต้องอันนู้นก่อนใช่ไหม อันนี้คือมันหยุดไม่ได้เลยครับผมคือจะหยุดดูมันก็ไม่ได้ครับ และไอเหรียญเนี่ยได้มาเนี่ยมันจะไปต่อตรงไหนได้ ปัญหาแล้วปัญหาตัวเองเนี่ยแหละ เอากดผิดกดผิด เอาละนั่งคำกล่องละอ้าว ผมต้องเป็นอันนี้ก่อนแหละแต่แค่ว่าอันไหนมันจะตรงอ่ะ ก่อนนะ ทำไมอันเนี้ยเนี่ยมันขยับแล้วแสงมัน อย่างมีช่วงที่แบบ ดับ เกี่ยวไหม ไม่น่าเกี่ยวเนาะ เอ้าอันนี้มันเล่นได้ด้วย เอ้า โอ้โหชีวิต ถูกแล้วไหมอ่ะหรือว่าต้องกลับด้าน ต้องฝั่งไหนเนี่ยสรุป นี่เหรอ หรือว่านี้ หมุนตามกันไปเลยอะ มุมไหนวะเนี่ย มันหมุนอีกฝั่งได้ปะ ไม่ได้ครับผม มาได้แค่นี้ ผมว่าต้องหันขึ้นนะถูกแล้วเพราะว่า ลักษณะลูกศรมันลูกศรใหญ่ครับ แต่ว่านี่ไง สี่มุมคุ้นๆไหม นี่ไงนี่ไงกล่องนี้ อันนั้นนี่ คือกดมั่วครับเมื่อกี้ อันนี้เมทัลชายนะครับผม ใส่ข้างบนแน่เลยข้างบนแน่นอน มับเข้าให้แล้วก็ หมุน เอามันลงไป นั่นแหละ ไหน สื่ออะไรไหมนี่ไง นั่งงงตั้งนาน อ๋อ มันต้องให้พอดีใช่ไหมทุกอันปะ นี่ไง โหที่จริงมันก็ไม่ผมก็ว่ามันไม่น่าจะยากขนาดนั้นนะในการเปิดกล่องแรกอะ ถ้ามันยากเกินจะไปยังไงวะเนี่ย นี่ แล้วไงต่อหมุนเหรอหรือไง ยังครับน่าจะเป็นมีอะ puzzle เดี๋ยวกันนะ หมุนได้ไหมหมุน อ๋อใช้ปุ่มกด แล้วกันนะถ้างั้น ไอ้พวกนี้กดไม่ได้นะฮะ เป็นเกมที่เงียบมาก อ๋อสลับจุดโอเค โอเค รู้แล้ว อันนี้ครับอยู่ข้างบนและไอ้นี่ก็ต้องอยู่ข้างล่างใช่ไหม ปึ๊บ อ่ะ เนี่ยสองอันนี้ถูกละ จำมันข้ามไม่ได้ครับผมไอ้หมุนหมุนกับไอ้ หมุนนี้ต้องอยู่ฝั่งซ้ายนะฮะ เลื่อนออกมา ถูกปะเนี่ย ไม่ใช่ครับมันสลับกัน อ่ะ เดี๋ยวกันนะ จำผิดแน่ใช่ไหม ใช่ครับสลับตำแหน่งกันอีกแล้ว โอเคงั้นเดี๋ยวเก็บคืนก่อน โอเคงั้นต้องอย่างนี้ถึงจะถูก ใช่ดิ แล้วทำไมเกมมันยังไม่ไปอ่ะ หรือว่าต้องใส่คืน ดึงคืนก่อนแล้วกันนะถ้างั้น นะ เข้าไปได้ครับ โอ้ยนี่อยู่ในกล่องนะฮะตอนนี้ น่าจะเป็นอันนี้อันเดียวนะฮะที่น่าจะรู้สึกว่าเล่นได้ แล้วกันนะ แค่นี้นะ หรือว่าจะ ซับซ้อนกว่านี้นะ มีอะไรไหมไม่มี โอเคครับผมออกมาจากกล่องละ เราได้ไอ้ นี่ อันนี้คือเข็มทิศ หา location ที่ถูกต้องนะครับผมสีเขียวน่าและน่าจะใช่นะเป็นตัวจุดบอกใบ้นะครับว่า อันไหนเป็นจุดที่ถูกนะฮะ ไกลมากอะนี่ปะ ปึ๊บ อันนี้คือ ได้ หัวหมีมานะ อันนี้คือกล่องแรกถูกไหม โอ้ ลองขอลองอีกกล่อง <laughs> ขอลองอีกกล่องนี้เฮ้ยแต่มันก็หนุกดีนะ <laughs> แปลกดีเหมือนกันสำหรับคนไม่เคยเล่น เคยเห็นมานานแต่ไม่เคยเล่นครับ ยกขึ้นมาดึงออกมาเฮ้ย มาถึงเจอของเล่นได้เลยเหรอ โอเคครับน่าจะได้เท่านี้อยู่ตรงนี้งั้นเดี๋ยวดูอันนี้กัน อันนี้ อันนี้นะครับก็ บอกเล่าเกี่ยวกับ มันใช้คำว่าอะไร <laughs> น่าจะเป็นเหมือนบทความหรืออะไรสักอย่างอันนี้แล้วกันอันนี้ผมยังไม่เข้าใจ ปล่อยก่อนแล้วกันข้ามก่อน อ้าวหรือเฉย นี้หมุนอันนี้ใช้หมุนนะฮะ หมุนเพื่อเปิด ต้องเปิดเด้งด้วยไม่ยอมเปิดเด้งให้ด้วย งั้นเดี๋ยวกันนะไอ้เฟืองข้างล่างไม่มีผล ด้านข้างนี้เข้าไม่ได้นะครับอันนี้เข้าได้ ปึ๊บ และนี่คือเอาดึงไม่ได้ดึงไม่ได้ งั้นข้ามก่อน บนหัว ปึ๊บ นี้ small handle นะครับมือจับเล็กๆ ที่มันไหนได้ไหมไม่ได้ครับสมุดก็หนังสือที่ไม่ได้เลย ดูข้างนี้กัน วางไม่ได้นะงั้นข้างหน้า ขอดูของก่อนแล้วกันนะ อ้าวได้อีกอันนึง ยังไม่ได้นะฮะ ใช้มือจับมา2อัน เอ้า Mechanic Wheel น่าจะใช้อันนี้ หมุน นี้โอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ แล้วอันนี้ล่ะอ๋อไม่ รู้นี่น่าจะอันนี้แหละลักษณะน่าจะอยู่ห้องนี้แหละ หรือเปล่า ไม่ใช่ โอเคอันนี้ขยับไม่ได้ละ งั้นมาที่ข้างหน้านี้ ขอดูก่อนแล้วกันนะ เผื่อมีอะไรให้จับให้เล่นบ้าง ไม่มีเอ้าอันนี้มันคุ้นๆเหมือน นี้ปะ ไม่ใช่ นี่อ้าว เอาไว้ดึง หน้าตามันเดี๋ยวกันนะ มันก็ เหมือนกันหรือเปล่าเหมือน ช่วยอะไรได้บ้าง ช่วยอะไรได้บ้าง อันนี้ ขอดูหน่อยนะ อันนี้ยังไม่มีคำใบ้เลยครับ ยังไม่ใบ้เลยว่าเป็นอะไรไปได้บ้าง เกี่ยวกับเวลาเหรอ อันนี้คืออะไรคำใบ้ อ๋อมี งั้นเดี๋ยวขอลองกดสักทีนะครับว่าจะเป็นยังไง โอ้ คือเอาหน้ากากที่เราเก็บได้มาใส่ แล้วกันนะ มัน อ๋อมันจะมีเหมือนชาร์จอะไรพวกนี้นะฮะ มันให้หา สักอันหนึ่งไหม นะก็ขยับทีละช่องก่อนนะ เผื่อจะเจออะไร ที่แปลกๆผิดหูผิดตา นี่ไง มีไหมหรือไม่มีแล้ว งั้นก็ต้องมาใส่ข้างหลัง เดาว่าอย่างนั้นนี่ และอันนี้ได้ไหม โอ้ นี่ เดี๋ยวใส่ต่อเลย ต้องกดเข้ามาก่อน หมุนทางไหน ต้องให้ อึ๊บ หยิบได้ไหมไม่ได้ครับผมต้องหมุนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ ที่แบบพอดี small key นะครับผมแล้วก็ กดอะไรได้อีกไหม ไม่ได้นะ อันนี้ทำอะไรไม่ได้แล้ว นี่ก็ไม่ได้แล้วนะ เอ้า เดี๋ยว นาฬิกาคือหลอกเหรอ โอ้ยต้องปั๊มใช่ไหม อ๋อต้องปั๊มนะฮะต้องปั๊มไอ้นี่ ไอ้เม็ดฟ้าๆเนี่ย จับจังหวะจับจังหวะ วนใหม่วนใหม่ ปั๊ม วนอีกรอบวนอีกรอบ ปั๊มอ้าวเลย พอเหลือน้อยแล้ว <laughs> รอยาวนะครับผมพลาดทีนึง ปั๊มไปดิ อันสุดท้ายรู้สึกมันเคี้ยว <laughs> ปึ๊บ เอาแล้ว มีของเล่นมาอีกแล้วอันนี้ look to the Oculus นาฬิกาเกี่ยวอะไร ขอซูมเข้ามาฮะ นี่ไง คำใบ้เดี๋ยวกันนะ ถ้าเกิดซูมออกเวลาจะบอกว่า กี่โมงเอ่ย5:47โดยประมาณนะฮะ เรารู้อย่างแรกแล้วว่าเวลาคือ5:47นี่5 โมงก็ขยับมันนิดนึง แล้วไอตัวตุ๊กตาฮะมัน สัญลักษณ์ใช่อันนี้หรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวลองไถด่วนมีหรือเปล่า ไม่มีนะ นี่อันนี้ ตุ๊กตาสัญลักษณ์อันนี้ แล้วก็ไอเนี่ยนะครับมันมีแสงโดดเด่นกว่าคนอื่นไอสามง่าม ไอสามง่ามโดดเด่นกว่าคนอื่นเลย นี่ไง เปิด ได้อะไรอ่ะ นาฬิกาทรายนะครับผม เอา ไปต่อสิครับไปต่อ อันนี้คือลักษณะเหมือน เรียกว่าไงอ่ะ อันนี้คือน่าจะเป็น chapter ที่1นะครับ ก็อันเนี้ยมี5 chapter นี่ chapter ที่1ครับ น่าจะเคลียร์ ถ้าเกิดเคลียร์4ห้องเสร็จปุ๊บ เราสามารถไป chapter ที่2ได้ แต่ว่าพวกนี้อย่างนี้อ่ะ นาฬิกาเนี่ย ผมว่านาฬิกาทรายใส่อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ไอหัวเสือเนี่ยจะไปไหนได้ ปึ๊บ นี่เราเล่นมันไม่ได้ละ โอเค ต้องปล่อย นี่เอาหัวเสือใส่ชัวร์ เปิด ดัน ปิดให้ด้วย ตอนเปิดเปิดเองนะ <laughs> ตอนเสร็จแล้วปิดให้ บายบาย ก็คือผมว่าการผ่านด่านแต่ละด่านนะครับ ก็สามารถมา เรียกว่าเหมือนกับปลดล็อกนะครับ ห้องตรงนี้ได้นะครับ ก็น่าจะเป็น จุดบอก ปริศนาบางอย่างนะครับ ที่เขาให้เรา <laughs> มาโดนขังอยู่ในห้องนี้นะครับ ก็ เปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนไม่ได้นะครับผม ก็เหมือนกับว่าเนี่ย ถ้าเกิดเราผ่าน กล่องนี้ กล่องนี้ก็สามารถเอามาใส่ puzzle 2ห้องนี้ได้ <laughs> เอาละครับ ก็สนุกอีกแบบนึงครับ แต่คนไม่เคยเล่นนะครับ ถ้าเกิดว่า ใครอยากเห็นต่อว่ากล่องอื่นเป็นไงก็เม้นต์มาไว้ได้นะครับผม สำหรับวันนี้ ไปแล้วนะครับ เจอกันนะครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามก่อนนะครับ ถ้า ใครหาเกมเล่นเกมอะไรอยากรู้เกมอะไรที่แบบว่า เรียกว่าไงดี อาจจะมีเกมถูกใจนะครับ กดติดตามไว้ได้นะครับ เผื่อจะมีเกมถูกใจที่อยู่ใน list ที่แบบว่าเอาเกมมาลองเล่นดูนะครับ โอเคครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ